สวัสดีค่ะ วันนี้ OG Kitchen ก็จะมาทำ cake spiderman กันนะคะ โดยเหมาะกับการทำเป็น cake วันเกิดสำหรับเด็กๆ หรือว่าคนที่รัก spiderman นะคะ โดยเราจะใช้เป็นครีมบัตเตอร์นมสดนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่ามีส่วนผสมอะไรกันบ้างเนาะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูหน้าค่ะ โอเคค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็นำตัวแป้งข้าวโพดนะคะ กับนมสดนะคะ ไปทำการต้มในหม้อก่อนนะคะ โอเคค่ะ ก็จะเห็นว่าตัวแป้งเริ่มข้นนะคะ เราก็ทำการปิดไฟค่ะ แล้วเราก็ทิ้งเอาไว้ให้เย็นสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ไปทำตัวครีมบัตเตอร์กันก่อนเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ทำการปั่นเนยนะคะ นำเนยในอุณหภูมิห้องนะคะ ที่นิ่มแล้ว ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการปั่นค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราปั่นเนยได้ขึ้นมาฟูขาวอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็ทำการใส่ icing sugar ลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ใส่กลิ่นวานิลาลงไปนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปหน่อยนะคะ นั้นเราก็นำตัวแป้งเนยสดที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ใส่ในเนยได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ทำการใส่นมข้นหวานลงไปได้เลยค่ะ ค่ะ เราก็ได้ตัวบัตเตอร์ครีมแล้วนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปผสมสีกันค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปเราก็ทำการผสมสีนะคะ โดยเราจะแบ่งเป็นสีขาว สีดำ สีแดง แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ ในในส่วนของสีขาวก็ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เพราะว่าจะทำในส่วนของตาใช่ไหมคะ แล้วก็ส่วนของสีดำในส่วนของเว็บนะคะ ตัวใยแมงมุมนะคะ สีแดงนะคะ เยอะหน่อยเนาะ แล้วก็สีน้ำเงินค่ะ ใส่ผงดาร์กช็อกโกแลตลงไปด้วยนะคะ จะเห็นว่าจะออกเป็นสีฟ้าหน่อยนะคะ ถ้าเราอยากได้สีน้ำเงินเราก็หยดตัวสีแดงนะคะ ลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้สีฟ้าเข้มขึ้นนะคะ โอเคค่ะ เราก็ได้ครบแล้วนะคะ ทั้งสี่สีนะคะ ต่อไปเราก็มาทำการปาด cake ได้เลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่ปาด cake แล้วนะคะ เราก็นำเข็มนะคะ มาวาดเป็นรูปตาก่อนนะคะ แล้วก็รูปของใยแมงมุมบนหน้า cake นะคะ เพื่อที่เราจะได้บีบครีมได้ง่ายค่ะ
อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ